โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ อยู่กับ ไอ ดี มังกรแสงแม็กเมิดแล้วก็หมูป่าแสงที่จริงจุยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ที่สามนะครับ ที่ผมจะทำการเปิดลั่น scroll collab Lord of the Ring นะครับทุกคน อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดู scroll นะครับว่ามีเท่าไหร่ ก็มีสามสามหกนะครับ สำหรับ scroll ส้มเนาะเออแล้วก็ แสงมืดอีกจำนวนหนึ่งนะแต่เดี๋ยวเราจะลั่นลั่น scroll ส้มก่อนนะครับ อืมก็กด monster ใหม่ ก็อย่างที่เคยบอกในคลิปก่อน ว่า ผมเนี่ยแทบจะไม่เปิด scroll เลยคือตั้งใจดองอะทุกคน เพื่อ collab นะครับ มาเดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรไหมนะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ โอเคครับผ่า collab มาแล้วนะทุกคนโอ้โหเกลือมา collab ปุ๊บ ยังไม่ใช่ห้าดาวเลยนะ เปิดจะร้อยใบแล้วทุกคนแป๊บเดียวนะผมเปิดกับกะเอามันน่ะทุกคน ผมไม่เปิดแบบกระยอกกระแยกแบบเปิดหยุดเปิดหยุดเงี้ยมันไม่มันนะทุกคนนะคนดูเนี่ยเบื่อตายนะครับ เออเปิดมันต้องเปิดแบบตุ้ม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 ใช่ไหมมาดิ แสงมืดดิวะ แสงมืดดิวะมาประดับไอดีหน่อยแสงมืดดิวะ แสงมืดดิวะ แสงมืดดิ แสงมืดโอ้โห จบเลยอย่างงี้ ไม่พาว่ะผมยอมว่ะทุกคน ไม่งั้นมันหมดก่อน scroll ส้มแน่นะทุกคน <laughs> ไม่มันหมดก่อน scroll ส้มจริงๆนะถ้าโอเค อุ้ยห้าดาวยังไม่มีเลยเหรอ เวอร์จัดเวอร์จัด มาหน่อยมาหน่อยพี่ โอ้โหผ่าผ่าดีนะผ่ารัวอยู่แต่ว่าแบบ ห้าดาวนี่ไม่มีเลยนะทุกคน เออ แปลกมายังไม่ใช่วะ ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ห้าดาว โอเคโอ้ยค้างว่ะทุกคน อย่าบอกนะค้างแบบนี้โอ้โหเรียบร้อยเกลือ มาดิพา collab แล้วโอ้โห ปึ๊บ โหไม่ผ่าครับ ไม่ผ่าสองทีแล้วเข้าสูตรดิครับอย่างนี้เข้าสูตรดิเข้าสูตรดิ เข้าสูตรดิ สูตรดิวะ สูตรดิวะโอ้โหพาหน่อยเฮ้ย หืม โอ้โห แม่งเอ้ยไม่น่าพูดว่าเข้าสูตรอือ เข้าสูตรดิวะเข้าสูตรดิวะเข้าสูตรดิวะ มันต้องผ่าบ้างแหละทุกคนมันต้องผ่าบ้างแหละ มันต้องผ่าบ้างแหละ โอ้โหกูถามจริง ยี่สิบใบคือไม่โผล่ไม่ผ่าเลยอ่ะ โอ้โห เกม เกม โอเคห้าดาวมาแล้วหนึ่งตัวโหแค่นี้เหรอ ผมถามจริงโอ้โห มา สิบห้าใบครับ มาดูนะว่าผมจะได้ห้าดาวจากตรงนี้หรือเปล่านะทุกคน มันโคตรเกลือเลยว่ะ มาดิ ผมไม่ยอมเว้ย ผมไม่ยอมครับ เปิดแบบมันๆไปเลย มา กาแบบกะเอาสะใจคนดูอ่ะเออ เปิดแบบสะใจไปเลยครับ <coughs> อุ๊ยโอเคมาแล้วหนึ่งตัวครับทุกคน ตัวใหม่ห้าดาวครับ โอเคหมดมา สกอร์รวมธาตุในตำนานห้าดาวแสงมืดต้องมาแล้วแหละ มันต้องมีมั่งแหละทุกคน เป็นสิบใบขนาดนี้มาดิ โอ้ย โอ้โหเลด หืมเลดโอ้โหแม่งเฮ้ย เวลาแสงมืดออกก็เป็นซะอย่างนี้ทุกคน หืม โอ้โห โอ้ยยังไงวะ โอ้โห มาดิ มาดิมา ใบสุดท้ายเปิด โอ้โหเรียบร้อย หมดตูดแล้วทุกคนอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูผลงานกันก่อนเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับผลงานไหนนี่อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ ไม่ได้อยู่ในช่องนี้ โอเค ก็ได้ไอ้ปู่ทวดมา <laughs> ได้ปู่ทวดกับจัสติสมานะครับ อืมแล้วก็ไอตัวผู้บุกเบิกเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามเจอกันครับทุกคน